สวัสดีครับ ผมบอลจาก iStudio by copperwired นะครับ วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะฮะ ที่จะมารีวิว iPhone รุ่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนั่นเองนะฮะ ก็คือ iPhone SE รุ่นที่ สอง นั่นเอง iPhone SE รุ่นที่ สอง นะครับ เป็น iPhone ราคาที่แบบว่าบอกได้เลยว่ามันย่อมเยาวมาก ๆ นะครับ จึงเป็น iPhone ที่หลาย ๆ คนนะฮะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษในปัจจุบันนั่นเองสำหรับท่านใดที่อยากรู้และเจาะลึกในส่วนของรายละเอียด iPhone รุ่นนี้นะครับ สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัว iPhone SE รุ่นที่สองกันก่อนนะครับ ว่ารายละเอียดของตัวเครื่องนั้นจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ขนาดหน้าจอของเขานะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนบอดี้โดยรวมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันช่างใกล้เคียงกับ iPhone แปด มาก ๆ เลยนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกันเลย แต่ว่าในเรื่องของตัวสเปคข้างในเนี่ยครับได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแล้วก็เจาะลึกในส่วนของตัวรายละเอียดสเปคกันนะครับ ว่ามันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนยังไงกันบ้างนะครับผม iPhone SE รุ่นที่สองนะครับเดิมแต่ทีแล้วเนี่ยเขาได้มีการออกแบบดีไซน์ หรือว่าเจาะกลุ่มตลาดให้สำหรับคนที่อยากได้ iPhone ในสเปคที่ สูงนะฮะแต่ว่ามีขนาดที่เล็กแล้วก็พกพาง่ายนั่นเอง ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วเนี่ยก็ดันกลายเป็นขนาดที่พอเหมาะพอดีในการใช้งานสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันนั่นเอง แต่ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเนี่ย iPhone SE รุ่นแรกก็ได้ออกมาเป็นบอดี้คล้ายๆกับ iPhone ห้า เอส ใช่ไหมครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะฮะมันดันเป็นขนาดหน้าจอที่มันใหญ่ในยุคนั้น แต่ว่าหน้าจอ สี่ นิ้วของ iPhone ห้า เอส เนี่ยมันเป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัดเหมาะกับการพกพานั่นเองนะครับพอถัดมาในยุคปัจจุบันเนี่ยหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วก็ดันไม่ได้กลายเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ที่ถูกใช้ในปัจจุบันแล้ว เพราะว่าเป็นยังไงฮะในปัจจุบันนั้น โทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มีสเปคระดับตัวท็อปนั้นได้มีขนาดที่มันใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ก็คือว่าหน้าจอเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นถึงขนาดที่ ห้าจุดแปด นิ้ว จนถึงตัว หกจุดห้า นิ้วเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วเนี่ยจากแต่เดิมทีที่มันเคยใหญ่มาก่อน ปัจจุบันมันก็เลยขนาดที่มันเล็กกระทัดรัดไปแล้วนั่นเองนะครับ ตามยุคตามสมัยเนาะ มาพูดในเรื่องของส่วนของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับว่าหน้าจอของตัว iPhone SE รุ่นที่ สอง นั้นมีหน้าจอสเปคเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอที่ชื่อว่า Retina เอช ดี นั่นเองนะครับ ความละเอียดของหน้าจอนะครับอยู่ที่ เอช ดี นั่นเองนะครับ มาในเรื่องของคุณภาพของหน้าจอนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความละเอียดแค่ เอช ดี เท่านั้น แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเห็นเป็นเม็ดพิกเซลแต่อย่างใดนะครับ หน้าจอก็ยังคงความคมชัดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Retina เอช ดี ที่ Apple ได้มีการผลิตเข้ามานั่นเองนะครับ ในเรื่องของตัวสีสันเนี่ยหน้าจอ Retina เอช ดี ตัวนี้นะครับเขาได้มีการใส่ระบบตัวระบบจัดการสีสันที่มีอยู่ใน iOS มาด้วยนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือว่าหน้าจอนั้นจะมีสีสันที่มันเที่ยงตรงมากกว่าหน้าจอปกติทั่วๆไปนั่นเองนะครับผม นอกจากที่จะมีในเรื่องของความเที่ยงตรงของสีสันแล้วนะครับ ยังมีเทคโนโลยีที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วจะรู้สึกว่าไม่ได้เมื่อยล้าสายตานั่นเอง เทคโนโลยีนั้นเขาชื่อว่า True Tone Display นั่นเองนะครับ จะเป็นคุณสมบัติที่หน้าจอนะฮะเขาจะมีการปรับอัตโนมัติ จะมีการเปลี่ยนสีของแสงของหน้าจอนะครับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นั่นเอง เช่นสมมติว่าเราอยู่ในสภาพแสงห้องที่เป็นโทนสี ส้มหรือว่าโทนอุ่นนะครับ หน้าจอนั้นก็จะมีการเปลี่ยนเป็นโทนอุ่นให้อัตโนมัติ หรือถ้าเราอยู่ในสภาพห้องที่เป็นโทนสว่างหรือว่าสีขาวนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนโทนสีของหน้าจอเนี่ยให้เป็นโทนสว่างอัตโนมัตินั่นเอง เพื่อที่จะให้สายตาของเราเนี่ยครับไม่มีการปรับโฟกัสมากจนเกินไป สิ่งที่ได้ก็คือว่าเราจะไม่รู้สึกเมื่อยล้าทางสายตามากจนเกินไป เมื่อเราใช้ตัว iPhone SE รุ่นที่ สอง ตัวนี้เป็นระยะเวลานานนั่นเองนะครับ ถัดมาขอพูดถึงตัวกล้องกันดีกว่านะครับว่าตัวกล้องใน iPhone SE รุ่นที่สองเนี่ยได้มีการพัฒนายังไงกันบ้างนะครับ และระบบกล้องเดี่ยวที่อยู่ใน iPhone SE ตัวนี้นะครับเป็นระบบกล้องเดี่ยวที่ฉลาดแล้วก็ล้ำสมัยที่สุดเลย หลายๆ คนอาจจะเห็นแล้วว่า iPhone นั้นสามารถทำระบบกล้องเดี่ยวนะครับให้สามารถถ่ายรูปภาพให้เป็นในโหมดของ Portrait หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอได้ใน iPhone เท็น อาร์ นั่นเองนะครับ แต่เชื่อไหมว่า iPhone SE รุ่นที่ สอง ตัวนี้นะครับ ตัวระบบกล้องเดี่ยวของเขานะครับ นั้นฉลาดมากกว่า iPhone เท็น อาร์ ซะอีกนะครับ ระบบกล้องเดี่ยวของกล้อง iPhone SE รุ่นที่ สอง นะครับ จะมีระบบการจัดแสงภาพบุคคลเนี่ยให้เต็มๆเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro เลยก็คือมีมากสูงสุดถึง หก โหมดให้เราใช้งานด้วยกันเลยนั่นเองนะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ตัวกล้องหน้าของตัว iPhone SE รุ่นที่สองเนี่ยมาพร้อมกับความละเอียด เจ็ด ล้าน แต่เชื่อไหมว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กล้อง True Depth แต่ก็สามารถถ่ายรูปภาพเซลฟี่แบบ Portrait ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือว่ากล้องเดี่ยวทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ สามารถถ่ายรูปภาพหน้าชัดหลังเบลอหรือว่า Portrait Mode ได้ทั้งคู่เลย และที่สำคัญคือยังมีระบบการจัดแสงภาพบุคคลนะครับ ได้สูงสุดถึง หก โหมด เหมือนกับรุ่นพี่อย่าง iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro เลยนะครับ กล้องหลังนั้นมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ด ล้านเมกะพิกเซลนั่นเอง กล้องหลังของตัว iPhone SE รุ่นที่ สอง ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอเนี่ยได้สูงสุดถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per second เลยนะครับ ถือว่าถ่ายได้ความละเอียดที่มันสูงกว่า Full HD เนี่ยถึง สี่ เท่าเลย และมีความลื่นไหลมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเขาสามารถถ่าย frame rate นะครับได้สูงสุดถึง หกสิบ เฟรม per second ใน โฟร์ เค นั่นเอง แต่กล้องหน้านะครับจะแตกต่างนิดนึงเนาะ ตรงที่กล้องหน้านะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดเพียง Full HD เท่านั้น แล้วก็เป็น สามสิบ เฟรม per second นั่นเองนะครับ ถัดมาในเรื่องของตัวชิปประมวลผลที่อยู่ใน iPhone SE รุ่นที่ สอง กันบ้างนะครับ ชิป เอ สิบสาม Bionic ตัวนี้นั่นเอง ชิป เอ สิบสาม Bionic ตัวนี้นะครับ ชื่อคุ้นๆใช่ไหมเอ่ย สเปคของตัว เอ สิบสาม Bionic นะฮะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่มีประสิทธิภาพที่มันสูงที่สุดในสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ซึ่งสามารถรับรองได้เลยว่าถ้าเรานำ iPhone SE รุ่นที่ สอง ตัวนี้เนี่ยไปทำอะไรก็ตาม เช่นทำงานเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการตัดต่อวิดีโอก็สามารถทำได้ใน iPhone SE ได้อย่างลื่นไหลเลยนั่นเอง ถ้านำตัวชิป เอ สิบสาม Bionic ที่อยู่กับในตัว iPhone SE เปรียบเทียบกับรุ่นที่ใกล้เคียงกันนะครับ จะมีประสิทธิภาพที่มันสูงสุดถึง สองจุดสี่ เท่าเลย สองจุดสี่ เท่าเนี่ยก็คือเปรียบเทียบกับ iPhone SE รุ่นที่ หนึ่ง นะครับที่เปิดตัวไปแล้วเมื่อประมาณสัก สี่ ปีที่แล้วนะฮะ ก็คือ เอ สิบสาม Bionic เนี่ยสามารถเร็วกว่า เอ เก้า นะครับถึง สองจุดสี่ เท่า แต่ด้วยขนาดของตัว iPhone SE รุ่นที่ สอง นะครับมีขนาดที่มัน ใกล้เคียงกับ iPhone แปด มากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone แปด แล้วเนี่ย ประสิทธิภาพของตัว iPhone SE นะครับ จะมีประสิทธิภาพที่สูงมากกว่า iPhone แปด นะฮะ สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้คือในส่วนของตัว ซี พี ยู ในการประมวลผลความลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวกราฟิกเนี่ย หรือว่า จี พี ยู นะฮะจะเร็วมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยถึง สี่ เท่า เมื่อเทียบกับตัว iPhone SE รุ่นแรกนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว iPhone แปด เนี่ยจะมีประสิทธิภาพกราฟิกนะครับที่มากสูงที่มากกว่าสูงสุดถึง สอง เท่าเลยนั่นเอง ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ในราคาที่ใกล้เคียงกันนั่นเองเนาะ ถัดมาในเรื่องของตัวลำโพงนะครับ iPhone SE รุ่นที่สองนะฮะมาพร้อมกับลำโพงคู่นะฮะที่เป็นระบบสเตอริโอด้วยสามารถแยกเสียงซ้ายขวาได้นะครับ iPhone SE รุ่นที่สองนะครับมีลำโพงอยู่ สอง ตัวที่สามารถรองรับในเรื่องของระบบสเตอริโอแยกเสียงที่เป็นซ้ายขวาได้นะครับให้เสียงที่ดังกระหึ่มมากๆ เวลาเราดูหนังดูวิดีโออะไรพวกนี้นะครับทำให้เราได้เต็มอรรถรสในการดูหนังและเล่นเกมมากๆเลย สัญญาณ สี่ จี แอล ที อี เนี่ยสามารถรองรับได้สูงสุดระดับกิกะบิตหรือว่า หนึ่งจุดหก กิกเลย แต่ว่าต้องสังเกตนิดนึงนะครับก็คือว่า iPhone SE รุ่นที่สอง นั้นยังไม่ได้เป็นระบบ ห้าจี ก็คือยังไม่สามารถใช้งานสัญญาณ ห้าจี ได้นั่นเอง แต่ว่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เขาให้เป็น Wi-Fi รุ่นที่ หก มาเลยจึงทำให้เราสามารถใช้ Wi-Fi ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันได้นั่นเองนะครับ Wi-Fi เวอร์ชันหก ดียังไงก็คือว่าในเรื่องของการรับส่งสัญญาณเนี่ยจะทำงานได้เร็วมากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็สามารถรองรับเน็ตบ้านเนี่ยได้ในความเร็วระดับกิกะบิตด้วยนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าผู้ให้บริการจะมีจำหน่ายแพ็กเกจที่เป็นกิกะบิตสำหรับเน็ตบ้านแล้ว แต่ถ้าแต่ถ้าเรายังใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เป็นระบบ Wi-Fi ห้า อยู่นะครับ ยังไงเราก็ไม่มีทางที่จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตเร็วได้ถึงระดับกิกะบิตได้นะฮะ ถ้าเราใช้เป็นตัว Wi-Fi หก ที่อยู่ใน iPhone SE เนี่ยเขาให้เป็น Wi-Fi เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับทำให้เราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจที่เราซื้อมาจากผู้ให้บริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก True หรือว่า เอ ไอ เอส อะไรพวกอย่างนี้นะครับระดับกิกะบิตนะฮะเราสามารถใช้งานได้เต็ม หนึ่ง กิกะบิตเลยนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของตัว Wi-Fi หก เวอร์ชันใหม่เนาะคราวนี้สิ่งที่หลายๆคนได้รับความสนใจนะคือว่า iPhone SE รุ่นที่สองเนี่ยมันมี สอง ซิมไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันยังมี สอง ซิมอยู่นะครับก็คือเป็น หนึ่ง ซิมการ์ดแล้วก็เป็น หนึ่ง eSIM เหมือนกับใน iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro นั่นเองนะครับ iPhone SE รุ่นที่สองนะครับนอกจากที่แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันแล้วนะครับยังมีในเรื่องของระบบการชาร์จเร็วแล้วก็การชาร์จไร้สายอีกด้วยนะครับการชาร์จเร็วเนี่ยก็คือว่าเราต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับที่ขั้นต่ำมาอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับพร้อมกับสาย ยู เอส บี ซี to Lightning สามารถชาร์จตัว iPhone SE รุ่นที่สอง ตัวนี้นะครับได้แบตเตอรี่จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะภายในเวลา สามสิบ นาทีเลยถือว่าเร็วมากๆในการชาร์จเร็วตัวนี้นะครับข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับคือว่าในกล่องเนี่ยเขาไม่ได้แถมตัวระบบชาร์จเร็วมาให้นะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ ห้า วัตต์กับสาย ยู เอส บี to Lightning แบบปกติที่แถมมาให้ iPhone รุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเราอยากให้ iPhone SE รุ่นที่สองเนี่ยชาร์จเร็วเนี่ยก็คือสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมได้นะครับส่วนการชาร์จไร้สายนะครับก็คือเป็นชาร์จไร้สายในมาตรฐาน Qi Wireless ทั่วๆไปนะครับก็คือว่าเราสามารถใช้งานกับตัวแท่นชาร์จไร้สายรุ่นไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องของ Apple นะครับรุ่นไหนก็ได้เลย สมมติว่าเราไปร้านกาแฟหรือว่าสนามบินนะครับแล้วเขามีแท่นชาร์จไร้สายให้เราชาร์จเนี่ยเราก็เอา iPhone SE ของเราเนี่ยครับไปวางแล้วก็ชาร์จได้เลยสำหรับท่านใดที่ใส่เคสก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะชาร์จไม่ได้ หรือว่าต้องถอดเคสชาร์จหรือเปล่า เราสามารถใส่ตัวเคสเนี่ยฮะแล้วก็วางชาร์จได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องถอดตัวเคสออกนั่นเองนะครับถัดมาในเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่ใช้งานกับตัว iPhone SE รุ่นที่ สอง กันดีกว่านะครับว่าอุปกรณ์เสริมอันเก่าๆเนี่ยสามารถใช้งานกับ iPhone SE รุ่นที่ สอง ได้หรือไม่ ในเรื่องของดีไซน์นะถึงแม้ว่ามันจะมีดีไซน์ที่มันใกล้เคียงกับ iPhone เจ็ด และ iPhone แปด หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นข้อด้อยนะครับว่าเอ้ย Apple ไม่ได้ออกแบบใหม่หรือเปล่า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับก็คือว่าสำหรับท่านใดที่มีการใช้ iPhone เจ็ด หรือ iPhone แปด ก่อนหน้านี้มาอยู่แล้ว และมีอุปกรณ์เสริมที่ใช้งานกับ iPhone เจ็ด แล้วก็ แปด นะครับ สามารถใช้งานกับ iPhone SE ได้ปกติเลย ถ้าใครมีเคส iPhone เจ็ด iPhone แปด ก็คือสามารถใช้งานได้กับตัว iPhone SE นะครับ เพราะว่า body นั้นมีขนาดที่มันเท่ากันเลยนั่นเองนะครับ แต่ท่านใดที่ใช้ iPhone หก หรือ หก เอส นะครับ ตัวเคสนั้นจะไม่สามารถใช้งานกับตัว iPhone SE รุ่นที่ สอง ได้นะครับเคสที่สามารถใช้งานกับ iPhone SE รุ่นที่ สอง ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ iPhone เจ็ด แล้วก็ iPhone แปด สามารถใช้งานร่วมกันได้นั่นเองนะครับ ก็คือเหมาะกับคนที่ต้องการโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มีขนาดที่มันไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะฮะ สามารถพกพาได้คล่องตัว และยังมีประสิทธิภาพระดับสูง เทียบเท่ากับตัวท็อปอย่าง iPhone สิบเอ็ด และ iPhone สิบเอ็ด Pro เลยนะฮะ ก็คือจะเหมาะมากกับตัว iPhone SE รุ่นที่ สอง ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญคือใครที่เบื่อในเรื่องของการสแกนใบหน้าในยุคปัจจุบัน เพราะว่าเราต้องใส่แมสปิดหน้ากันใช่ไหมครับ iPhone SE รุ่นที่ สอง นะครับ มาพร้อมกับตัว Touch ไอ ดี เนี่ยที่สามารถทำให้เรายืนยันตัวตนด้วยการสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งปัญหาในการสแกนใบหน้าไม่ติด เพราะว่าเรามีแมสใส่ปกปิดใบหน้าของเราเนี่ยฮะก็จะสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นใน iPhone SE รุ่นที่ สอง ที่มีตัว Touch ไอ ดี หรือว่าระบบสแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะครับ คนที่ใช้ iPhone ก่อนหน้านี้ควรที่จะอัปเกรดไหม บอกได้เลยว่าสมควรมากๆเลยนะครับ เพราะว่า iPhone SE รุ่นที่ สอง เนี่ยไม่ได้น่ารักแค่สเปคนะฮะ ราคาก็ยังน่ารักอีกด้วย เพราะว่าราคานั้นเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เองเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอสรุปสิ่งที่ iPhone SE รุ่นที่ สอง นะครับมีแต่ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆในราคาที่มันใกล้เคียงกันนะครับไม่มีให้นั่นเองเนาะก็คือราคาระดับสมาร์ทโฟนที่ผมเปรียบเทียบก็คือตั้งแต่ระดับกลางๆนะครับอยู่ที่ราคาตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ iPhone SE รุ่นที่สองเนี่ยมีชิประดับตัวท็อปที่เหมือนกับใน iPhone สิบเอ็ด และ iPhone สิบเอ็ด Pro เลยนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเลยว่า iPhone SE รุ่นที่สองเนี่ยเวลาเราจะนำไปใช้งาน เช่นเล่นเกม ตัดต่อวิดีโอ หรือว่าดูหนังนะครับ ผมขอรับรองได้เลยว่าท่านจะสามารถทำงานแล้วก็ใช้งานได้อย่างลื่นไหลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดเลยนั่นเองนะครับ สามารถทนน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตรนานถึง สามสิบ นาทีเลย อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าปกติแล้วสมาร์ทโฟนระดับกลางเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ระบบการกันน้ำหรือว่าทนน้ำมาให้สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง iPhone SE รุ่นที่สองเนี่ยก็คือเขามีให้มาเลยนะฮะก็คือการทนน้ำลึก หนึ่ง เมตรนาน สามสิบ นาที ก็คือเป็นการในเรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกฝนตกหรือว่าน้ำหกใส่นะหรือแม้กระทั่งทำโทรศัพท์สมาร์ทโฟนตกลงไปในสระว่ายน้ำอ่างล้างมืออะไรอย่างนี้เนี่ยภายใน สามสิบ นาทีเนี่ยฮะท่านก็รีบหยิบสมาร์ทโฟนของท่านเนี่ยฮะขึ้นมาเช็ดเช็ดเช็ดเนี่ยก็สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับระบบเสียงสเตอริโอนะฮะที่ มีการแยกเสียงที่มีมิติที่มันกว้างมากขึ้นกว่าเดิม เวลาเราเวลาเราเล่นเกมที่เป็นพวก shooting อะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถแยกเสียงซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยครับพวกเสียงเท้าเดินต่างๆเนี่ยได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น หรือถ้าท่านดูหรือถ้าท่านดูหนังนะครับก็จะได้เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นในการดูหนังเนาะเพราะมีระบบเสียงที่เป็นสเตอริโอแล้วก็มีความกระหึ่มกว้างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอนะฮะ โฟร์ เค ได้สูงสุดถึง หกสิบ เฟรม per second เลย ก็คือว่าถ้าเรานำ iPhone SE รุ่นที่สอง ตัวนี้นะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นพวกกับ Vlog Review ต่างๆ อะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ในระดับมืออาชีพได้เลยนะครับ สามารถชาร์จไร้สายได้ ปกติแล้วโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เป็นระดับกลางเนี่ยจะไม่ค่อยสามารถชาร์จไร้สายได้ การชาร์จไร้สายได้จะอยู่ในระดับตัวท็อปท็อปเท่านั้นนะครับ แต่ว่า iPhone SE รุ่นที่สอง ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถชาร์จไร้สายได้เหมือนกับรุ่นพี่อย่าง iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro เลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือยังมาพร้อมกับระบบไร้สายที่ระดับตัวท็อปอย่างรุ่นพี่ iPhone สิบเอ็ด และ iPhone สิบเอ็ด Pro ด้วย ก็คือ Wi-Fi รุ่นที่ หก นั่นเองนะฮะ Wi-Fi หก นะฮะเป็นระบบ Wi-Fi ที่ถูกใช้ในปัจจุบัน แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นมาตรฐานในปัจจุบันนั่นเองสำหรับท่านใดที่มีแพ็กเกจนะฮะเน็ตบ้านอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นของ เอ ไอ เอส Fiber หรือว่าเจ้าไหนก็ตามนะครับที่สมัครแพ็กเกจไว้หนึ่งกิกะบิตเนี่ยถ้าเราใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือว่าอุปกรณ์ ไอ ที ที่เป็น Wi-Fi ห้า นะครับท่านจะไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้หนึ่งกิกเต็มๆแต่ถ้าเราใช้เป็น Wi-Fi หก นะครับที่อยู่ใน iPhone SE รุ่นที่สอง ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานเน็ตบ้านได้สูงสุดถึงหนึ่งกิกเต็มๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือยังมาพร้อมกับสองซิมด้วยก็คือหนึ่งซิมการ์ดและหนึ่ง eSIM สามารถทำให้เราเนี่ยสวิตช์ซิมไปมานะครับได้อย่างอิสระมากขึ้น แล้วก็รองรับในส่วนของตัว สี่จี ระดับกิกะบิตด้วยนะฮะทำให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ต สี่จี ที่มีอยู่ในประเทศเรานะครับได้เร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง และนี่ก็คือภาพรวมของ iPhone SE รุ่นที่สองนะครับและนี่ก็คือภาพรวมของ iPhone SE รุ่นที่สองนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถไปที่หน้าร้าน iStudio by copperwired ได้นะครับแล้วก็สามารถสอบถามกับพนักงานขายหน้าร้านได้ทุกคนเลยนะครับพนักงานขายทุกคนยินดีที่จะให้บริการทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ